แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คิดในแต่ละแนวเหมือนการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง แต่ในการเคลื่อนที่ในแนวแกน x เนี่ยก็จะไม่มีความเร่งใช้สูตรอะไรเอ่ย F เท่ากับ วี ที หรือจริงๆก็คือ F เท่ากับ u cos theta คูณ t นั่นเอง ส่วนในแนวแกน y เนี่ยก็ให้ใช้สี่สูตรนั้นละอ่ะการเคลื่อนที่แบบ projectile เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปถึงตำแหน่งสูงสุด อ่า สูงสุด นี่สูงสุดนะ vy เท่ากับศูนย์ vx เท่ากับ u cos theta ถูกปะอ่าเมื่อเคลื่อนที่ไปถึงตำแหน่งสูงสุด อัตราเร็วของวัตถุจะเป็นอย่างไร มีค่าเป็นศูนย์จริงหรือเปล่า ผิดนะ ถ้าอัตราเร็วในแกน y มีค่าเป็นศูนย์ถึงจะถูก เพราะว่า vy เท่านั้นที่มีค่าเป็นศูนย์ แต่ vx เนี่ยยังเท่ากับ u cos theta อยู่ เพราะฉะนั้นคำว่ามีค่าเป็นศูนย์เนี่ยผิด อ่ะแต่ถ้าพูดว่า มีค่าเท่ากับอัตราเร็วในแนวแกน x อ่ะอย่างนี้จะถูกต้อง มาดูข้อสอง มีอัตราเร็วแนวราบเป็นศูนย์ผิดอีก ถูกปะ ถ้าพูดอัตราเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์สิถึงจะถูก อ่า ข้อสาม มีค่าเท่ากับอัตราเร็วแนวราบเมื่อเริ่มเคลื่อนที่ เอ๊ะ ข้อนี้ชักเข้าท่าแฮะ เพราะ v ตรงนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ u cos theta ซึ่งเท่ากับอัตราเร็วในแนวราบเมื่อเริ่มเคลื่อนที่ด้วย และมันก็ไม่มีความเร่งหรือความหน่วงใดๆมากระทำกับมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย u เท่าไหร่ก็ต้องเป็น u อย่างนั้น อ่า ข้อนี้เลยถูกต้อง ข้อสามถูก อ่า ส่วนข้อสี่ผิดยังไง มีอัตราเร็วเท่ากับอัตราเร็วเมื่อเริ่มเคลื่อนที่ อันนี้ผิด เพราะว่าอะไร อัตราเร็วเมื่อเริ่มเคลื่อนที่เนี่ยจะรวม vy เข้าไปด้วย ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนเริ่มแรกเนี่ย vy เนี่ยมันเป็น v sin theta แต่หลังจากนั้นเนี่ย อ่า นี่ไง เป็น u sin theta หรือ vy theta เนี่ยแหละใช่ป่ะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงจนกระทั่งจุดนี้เนี่ยมันเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วเมื่อเริ่มเคลื่อนที่ณจุดนี้เนี่ยจะมีค่ามากกว่าความเร็วในแนวนี้ เพราะว่าความเร็วในแนวแกน y เนี่ยลดลงจนมีค่าเท่ากับศูนย์คำตอบข้อสี่จึงผิด อ่าสรุปการเคลื่อนที่แบบ projectile นิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างยาก ก็คือการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง ซึ่งทำมุมเซตาเวลาเราคิดง่ายๆก็คือว่าให้คิดแยกแกน แล้วก็แตกเวกเตอร์ออกมาเป็น u cos theta u sin theta โดยมีความคิดง่ายๆว่า u ชิดใช้ cos ห่างใช้ sin แล้วก็ในแนวแกน x เนี่ยจะไม่มีความเร่งความหน่วงใดๆมากระทำส่วนในแนวแกน y ก็จะมีแรงโน้มถ่วงทำให้เกิดความโน้มถ่วงเข้ามากระทำต่อการเคลื่อนที่ หลังจากนั้นเนี่ยในแต่ละแนวก็คิดเหมือนการเคลื่อนที่แนวตรงทุกอย่างอะนะ โดยที่ในการเคลื่อนที่แนวตรงแบบแนวดิ่งเนี่ย เมื่อวัตถุพุ่งขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ย v ก็จะเป็นศูนย์ แต่ projectile เนี่ย v ก็จะไม่เป็นศูนย์ละ เพราะว่ามันยังมีการเคลื่อนที่ในแนวแกน x อีก ซึ่งมันเป็น u cos theta ไง อ่ะ แต่ vy ก็จะเป็นศูนย์เหมือนการเคลื่อนที่แนวตรงนั่นแหละ โลกนี้ไม่มีอะไรยาก เพียงแต่เราขาดคำอธิบายที่ทำให้เข้าใจอะไรได้ง่าย